โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บการันตีนะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มนะครับ ก็อย่างแรกเราไปสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ ใครสมัครไม่เป็นก็สามารถดูตามผมได้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านยืนยันนะครับผม ใส่รหัสผ่านยืนยันแล้วก็กดฉันไม่ใช้โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมอัดในมือถือนะครับ สุ่มในมือถือให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมกันบ้างครับ แต่ว่าผมเติมมาแล้วนะครับ โอเค กดเข้าไปตรงเติมนะครับ กดเข้าไปตรงวิธีการเติมครับ นี่นะครับ ใครที่เติมไม่เป็นก็สามารถดูได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครดูเข้าใจแล้วก็สามารถ สามารถเติมได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม ก็ถ้าใครเติมเสร็จแล้วมันจะมีลิงก์ที่ให้คัดลอกนะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับผม แต่ว่าผมเติมมาแล้วเลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะเข้าแล้วก็ไปสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา โอเคนะผม ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม อ่า ไอ ดี สุ่ม ไอ ดี โหดนะครับ มี ไอ ดี ทุกช่องนะครับผม ก็สุ่มยังไงเราก็ได้ ไอ ดี นะครับ ตอนนี้ผมมีงบอยู่ ร้อยเครดิตนะครับ ผมจะมาสุ่มครั้งเดียวเลยนะครับ มัน มันได้อยู่แล้วนะครับ ในช่องนี้เนาะ ก็คือเนี่ย สุ่มยังไงก็ได้นะครับ ผมสุ่มไปเลยนะครับผม
And how careless we could be.
โอเคครับ เราได้ ไอ ดี หมวก F นะครับ
How careless we
มันก็จะมี ไอ ดี เขียนบอกข้างล่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบช่องอื่นๆนะ สุ่มแบบไม่เกลือก็มีนะ ไม่ใช่ นะวะ สุ่มแบบไม่เกลือ นี่ไงครับ สุ่มไม่มีเกลือนะครับ ก็จะเป็นเอ่อนี่นะครับทุกคน ก็จะมีสุ่มพวกหมัดอะไรนะครับ ไอ ดี หมัด ไอ ดี หมัดนะครับ ก็จะมีหลายหมัดเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแบบช่องอื่นแล้วกันนะครับ อย่างอันนี้ครับ เป็น ไอ ดี ท่าปักธงนะครับ สุ่มไม่มีเกลือนะครับ แต่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม จะมีเช่าเลยเนาะ เซิร์ฟนอกเช่าอะไรประมาณนี้ ถ้าใครโชคดีก็คือได้แบบถาวรไปเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ เป อ๋อนี่เป็นที่เราสุ่มไปเมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่อยากจะสุ่มผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผม โอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้ ไอ ดี บอก F มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็ใครที่อยากจะสุ่มนะครับ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็ เป็นเว็บการันตีนะครับ ใครที่อยากจะสุ่มผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ และใครที่อยากให้ผมไปสุ่มเว็บไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาแจกรหัสด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ